ไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่มีใครมาจริงเหรอ มา ไอ้คำ เอ้า ไอ้เหี้ยไม่มีใครมาจริงเหรอ มา
อย่าพึ่ง ไม่พร้อม
ยังไม่พอไม่พอ
แมวส้มเพิ่งคุยกันเมื่อวานไม่ใช่เหรอแมวส้ม
ตายตายตาย
คนเหลือไฮด้าเนี่ยผุดขึ้นมาเร็วขนาดนี้
โหมากี่คนนะไม่โลกันเหรอ
อุ้ยเหี้ย
เขามาอุ้มเพื่อนเขามาอุ้มเพื่อนเขามา
ไอ้ลิงกูจำมึงได้นะ
ใจเย็นพี่ก๊อฟใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ โอ้ย
สวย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 
พี่พี่พี่เขากลายเป็นซอมบี้แล้วพี่
เฮ้ย
พี่อ้วน พี่อ้วน พี่อ้วน
ไปแล้วกู
ตามด้วยความรัก
พี่อ้วน
โอ้ไม่มีเพื่อนเลย นักสู้กูยิ่งใหญ่
พี่อ้วน พี่อ้วน
พี่มาไม่เอา support เลย
โอ้ เราล่าขนาดนี้
ใครทำพี่อ้วนวะใครทำ
เพื่อนหายหาอะไรมึงเข้ามาคนเดียว
เออเขารู้แล้ว
มีเพลงขายไหมฮะ
มีขายมีขายครับแต่ขายให้ไม่ได้ตอนนี้ค่ะ
เอาเอา
ตีเราเอาเพื่อนเราตีเรา
เพื่อนไป
ไอเนี้ย
คมหน่อยคมคมเมย์ด้วยคมเมย์ด้วย คมเมย์หน่อยคมเมย์หน่อย เมย์ตาย
โทษโทษไปหนึ่งพี่ฮะ พี่ฮะ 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 พี่ พี่ ใครก็ได้ ใครก็ได้
ไปเขาเลย เข้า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 
พี่อ้วน
ตาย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 
อย่าแย่งอย่าแย่ง
ตายตายตาย
โอ้โห
เช็ดเข้คนเหลือไฮด้าเนี่ยผุดขึ้นมาเร็วขนาดนี้
มากี่คนนะไม่ลงเหรอ
อุ้ยเฮีย อ้า
เพื่อนเขามาอุ้มเพื่อนเขามาอุ้มเพื่อน
ไอ้ลิงกูจำมึงได้นะ
อย่าอย่าอย่า
นี่ไงกูรออยู่
สวยสวย
พี่พี่พี่เขากลายเป็นซอมบี้แล้วพี่
ฟื้นขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
พี่อ้วน
สามไม้
พี่อ้วน
เฮีย
พี่อ้วน
ไปแล้วกู เพื่อน
ตามด้วยความรัก
พี่อ้วน
โอ้โหไม่มีเพื่อนเลย นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
พี่อ้วน
อย่าลบ
พี่อ้วน
พี่ พี่ไม่เอา support มาเลยอะพี่ พี่มาไม่เอา support เลยอะ
ลากขนาดนี้
เราต้องอ้อมซ้ายเราต้องอ้อมซ้ายเราต้องอ้อมซ้าย
พี่อ้วนตายอยู่ข้างนอก
ดันมาดิดันมาดันมา
เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว
โทษพี่แกง
ออกออกมาให้ไหม
ไปเลยไปเลยเข้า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 เลย
นะครับครับ
เข้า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 
แมวโซ่พูดคุยกันเมื่อวานไม่ใช่เหรอแมวโซ่
โอ้โหหัวพี่แมว
เช็ดเข้คนเหลือไฮด้าเนี่ย
สี
อุ้ยเชี่ย อ้า ไอ้ลิงกูจำได้นะ
พี่พี่พี่เขากลายเป็นซอมบี้แล้วพี่
ตัดหน่อย
เข้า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 
โทษโทษฮานโทษ
แมวโซ่พูดคุยกันเมื่อวานไม่ใช่เหรอแมวโซ่
โอ้โหหัวพี่แมว
ไอ้เหี้ย
เจ็ดเข้คนเหลือให้ได้เนี่ย
มา
อุ้ยเฮียอ้า
โทษโทษลุงโอ้โทษโทษโทษจ่า
ไอ้ลิงกูจำมึงได้นะ
นี่ไง
สวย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 
พี่พี่พี่เขากลายเป็นซอมบี้แล้วพี่
หน่อย
โอ้ยหัว
พี่อ้วนพี่อ้วน
ไอ้เหี้ยขี้กู
ไปแล้วกู เพื่อน
พี่อ้วน พี่อ้วนกูหลุด พี่อ้วนกูหลุด
กูยิ่งใหญ่
อ้วน
ปากหมาหมามึงระวังเจอดีปีศาจดำแดงกระสมมันกับอเวจีนะเหี้ยน้องพี่ไม่ค่อยตามใครเห็นมึงพูดมากจะพูดอะไรก็ตามใจแต่ถ้าพูดตอนแหละระวังท่านตีจะตามไปเนี่ยมึงบอกกูดีสับพวกมึงต้องการอะไรกูไม่รู้มึงเป็นใครแต่ของใจก็เปิดมาโนหนึ่งเป็นโนหนึ่งถ้ามองไม่เห็นก็แหกตาได้คือจะเอาศอกมีเมจะเอาวาวันบีแบบมึงกูควรไปไถนาไว้แรกซ้อนแรกนับแบงค์มันบีเอ็มไม่อยากพูดอะไรมากเพราะว่าของกูมีเต็มไม่เหมือนมึงที่ต้องสอนให้เดินเป็นคำไหนคำนั้นมันคือรักษาความเข้มใหม่สัตว์ทรงโก้ใจพล้มทำเงียบรวมมากี่แก๊งไอสัตว์พวกกูก็เก็บเรียบเมียมึงหลังลายเพราะว่าโดนกูเคียนแบดบิทแบบเธอและกูไม่เอาแล้วกูเลี่ยนไว้เหี้ยกับแก๊งพวกมึงไม่ต้องมาเฟคชิตกูปัญญาอ่อนเพิ่มมึงก็ไปในเฮดลิสต์หนูตัวน้อยคิดจะสู้กับอสรพิษผมมันขี้เลื่อยหรือว่ามึงไม่มีสมองตัวไหนที่ว่าเก่งตัวไหนที่วันนบีถ้าไม่อยากเจอตีนยัวกันนะเพมี
อ้วน
หมามึงระวังเจอดีปีศาจดำแดง
ตาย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  ตาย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 
ทำก็เป็นใหญ่แก๊งพวกมึงเดี๋ยวกูเชือดเป็นไก่เมียมึงก็โง่ดีเดี๋ยว
คนเหลือให้ได้เนี่ยผมมาเร็ว
บอสเหมือนลูกออสเพิ่งฟักโง่ดีพวกกูชอบลอกครอบหน่อยนะปากแบบเนี้ยมันต้องโดนหน่อยละมีดไม้ได้หมดมึงอยากจะโดนอะไร
อุ้ยเหี้ย
ส้นตีนพวกกูไปฆ่ากลางหน้าเจอไหนได้หมดจะบนดีหรือใต้ล่ะลองจริง
อย่า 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 อย่า
ใจเย็นพี่ก๊อตใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่
เกิดผิดเปียงอ่อนไป
สวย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 
ชิดพวกปัญญาอ่อนเพิ่มมึงก็ไปในเฮดลิสต์ตัวน้อยคิดจะสู้กับอสรพิ ผมมึงขี้เลื่อยหรือว่ามึงไม่มีสมอง
ถอยออกมาถอยออกมา
ตัวไหนที่วันบีถ้าไม่อยากเจอตีนยัวก็
จำได้นะ
ปากหมาหมามึงระวังเจอดีปีศาจดำแดงกระสมยา
โดนหมายหัวแล้ว
แล้วก็เก็ตไฮเนื้อที่กูดูดเท่ากับทองที่พวกมึงใส่มึงไม่รู้ว่าพวกกูคิด หนึ่งทีสองทีแล้วก็ทิ้งไป เจอ TeeHiw ไม่ต้องห่วง
ไอ้อ้วนหลุดออกมา
ไปไหนก็ไปสัตว์
พี่รักนะพี่ไม่เอาตลอดมาเลยวะ พี่มาไม่เอาตลอด
แม่งแม่งหลุดมาคนเดียว
ลากขนาดนี้
ใครทำพี่อ้วนวะใครทำ
เพื่อนหายห่าอะไรมึงเข้ามาคนเดียว
ผมกะเข้าแล้วถอย ไปเลยต่อพี่ท็อต
เอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พักหายใจกัน เดี๋ยวตัดให้ตัดให้ตัดให้ ตัดให้ตัดให้
ตัวน้อยคิดจะสู้กับอสรพิษผมมึงขี้เลื่อยหรือว่ามึงไม่มีสมองตัวไหนที่ว่าเก่งตัวไหนที่ wanna be ถ้าไม่อยากเจอตีนยัวกันนะเพมีปากหมาหมามึงระวังเจอดีปีศาจดำแดงกระสมมึงกับอเวจีในเฮียกับแก๊งพวกมึงไม่ต้องมา fake shit พวกปัญญาอ่อนเพิ่มมึงเข้าไปใน hate list หนูตัวน้อยคิดจะสู้กับอสรพิษผมมึงขี้เลื่อยหรือว่ามึงไม่มีสมองตัวไหนที่ว่าเก่งตัวไหนที่ wanna be ถ้าไม่อยากเจอตีนยัวกันนะเพมีปากหมาหมามึงระวังเจอดีปีศาจดำแดงกระสมมึงกับอเวจีในเฮีย
เพื่อนหน่อย
เดี๋ยวคนเดียวอ่ะ
โทษจ๋า
ไอ้ลิงกูจำมึงได้นะ
หมันเขี้ยวไม่เล่นก็ไม่ได้อีกกู
TeeHiw กูมากับแก๊งพวกมึงไม่ต้องมา fake shit พวกปัญญาอ่อนกูเพิ่มมึงเข้าไปใน hate list หนูตัวน้อยคิดจะสู้กับอสรพิษผมขี้เลื่อยหรือว่า TeeHiw กูมากับแก๊งพวกมึงไม่ต้องมา fake shit พวกปัญญาอ่อนกูเพิ่มมึงเข้าไปใน hate list หนูตัวน้อยคิดจะสู้กับอสรพิษผมมึงขี้เลื่อยหรือว่ามึงไม่มีสมองตัวไหนที่ว่าเก่งตัวไหนที่ wanna be ถ้าไม่อยากเจอตีนยัวกันนะเพมีปากหมาหมามึงระวังเจอดีปีศาจดำแดงกระสมกับอเวจีในเหี้ยน้องพี่ไม่ค่อยตามใครเห็นมึงพูดมากจะพูดอะไรก็ตามใจถ้าพูดตอนแหลระวังท่อนตี
รักนะพี่อ้วน
กูดีสัตว์พวกมึงต้องการอะไร
รักนะพี่อ้วน
ถ้ามองไม่เห็นก็แหกตาคือจะเอาศอกมีเมตรจะเอาวา wanna be แบบมึงกูควรไปไถนา
ใครทำพี่อ้วนวะใครทำ
ไม่อยากพูดอะไรมากเพราะว่าของกูมีเต็มไม่เหมือนมึงที่ต้องสอนให้เดินเป็นคำไหนคำนั้นมันคือรักษาความเข้มใหม่สัตว์ทรงโก้เจอพล้มทำเงียบรวมมากี่แก๊งไอสัตว์พวกกูก็เก็บเรียบเมียมึงหลังลายเพราะว่าโดนกูเคียนแบดบิทแบบเธอและกูไม่เอาแล้วกูเลี่ยนไว้เชี่ยกับแก๊งพวกมึงไม่ต้องมา fake shit พวกปัญญาอ่อนเพิ่มมึงเข้าไปใน hate list หนูตัวน้อยคิดจะสู้กับอสรพิษผมมึงขี้เลื่อยหรือว่ามึงไม่มีสมองตัวไหนที่ว่าเก่งตัวไหนที่ wanna be ถ้าไม่อยากเจอตีนยัวกันนะเพมีปากหมาหมามึงระวังเจอดีปีศาจดำแดงกระสมมึงกับเวจีในเหี้ยวิ่งกูแล้วก็มาสู้กันใหม่ตอนแหละจะได้โลและทำโก้เป็นใหญ่แก๊งพวกมึงโดนกูเชือดเป็น ไก่เมียมึงก็โง่ดีเดี๋ยวกูต้มเป็นไข่มึงทำทรงบอสแต่เหมือนลูกออสพึ่งฟักโง่ดีพวกกูชอบลอบคอบหน่อยนะปากแบบเนี้ยมันต้องโดนหน่อยละมีดไม้ได้หมดมึงอยากจะโดนอะไรคะจะเอาส้นตีนพวกกูไปทาบกลางหน้าเจอไหนได้หมดจะบนดินหรือใต้ล่ะลองจริงๆก็ไม่ได้เก่งมีที่ว่าไปไกลๆนะไอสัตว์ก่อนจะโดนพวกกูฆ่าลองคิดทบทวนลองประมวลอีกทีว่าสมองมึงมันเอ๋อหรือว่าโดนกูตีมึงไม่โชคร้ายแต่มึงเกิดผิดเปียงอ่อนไปในสัตว์แล้วว่าพวกมึงจะตายฟรีในเฮียแค้งพวกมึงไม่ต้องมา fake shit พวกปัญญาอ่อนกูเพิ่มมึงก็ไปใน hate list หนูตัวน้อยคิดจะสู้กับอสรพิษหัวมึงขี้เลื่อยหรือว่ามึงไม่มีสมองคิดตัวไหนที่ว่าเก่งตัวไหนที่ wanna be ถ้าไม่อยากเจอตีน you gonna pay me ปากหมาหมามึงระวังเจอดีปีศาจดำแดงกระสมมึงกับเวจีโชว์เฟกออนเจ็ตแล้วก็ get high เนื้อที่กูดูดแพงกว่าทองที่พวกมึงใส่มึงไม่รู้ว่าพวกกูคิดไรเล่นมือมึงหนึ่งทีสองทีแล้วก็ทิ้งไปบอกพวกโง่ให้กลับไปคิดใหม่เจอ TeeHiw ไม่ต้องผวนอย่ามากวนใจไม่อยากเละมึงก็ควรไปไปไหนก็ไปสัตว์อย่ามาห้ามระวังตายเล่นกับไฟมึงต้องอยู่ใกล้น้ำเล่นกับกูพวกมึงอยู่
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลยครับ
เข้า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 
อย่าอย่าอุ้มพี่อ้วนพี่อ้วนของเยอะ
อ้วน
ตาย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 
อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง
ตาย
เท่คนเหลือไฮด้าเนี่ยผุดขึ้นมาเร็วขนาดนี้
มากี่คนนะ
อุ้ยเฮีย
เจ๊พันโล
เขามาอุ้มเพื่อน
เจ๊พันโล
เขามาอุ้มเพื่อน
คุณไม่ลืมกันอยากจะให้เดือดเหรอ
ไอลิงกูจำมึงได้นะ
คือมึงไม่เบื่อตามใจแล้วกันโอเคกูเดือดได้พอถามเจ๊แบบว่าได้เบอร์ไหนให้ปากโวยวาย
สวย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 
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.